สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่มาแนะนำนะครับ ตัวนี้แรงกว่าตัวเดิมนะครับ ก็คือ balance ก็คือ ได้กว่าตัวเดิมก็คือหัวเป็นแบบตัวนี้นะครับ เป็นแบบเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับ ก็คือตัวเนี้ย เป็น หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ของเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลยนะครับผม แกนเพลาตัวนี้ก็จะเป็นของเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลยนะครับ ก็คือ 26 มิลนะครับ ขนาด 26 มิลนะครับ อุปกรณ์เสริมทุกอย่างที่เครื่องน้ำมันใส่ได้ตัวนี้ใส่ได้นะครับผม จะเลือกใช้ใบแบบไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำแบบนี้นะครับ เนื่องจากมันเบาแล้วก็มันแบบเป็นใบคาบายนะครับ เผื่อเราไปตัดโดนต้นไม้นะครับ ก็จะตัดแบบง่ายๆเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูคลิปที่ผมไปตัดต้นกระถินกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแยก2ส่วนนะครับ ตัวนี้ ก็คือจะมีล็อก2ชั้นเลยนะครับ ล็อกชั้นที่1เป็นหนีบแกนตัวนี้ เป็นบล็อกหนีบแกนตัวนี้ แล้วก็ล็อกที่2ก็จะเป็นสวิตช์ตรงนี้เป็นตรงที่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ นี่นะครับ แยกชิ้นนะครับ หนานะครับ ตัวนี้หนามากนะครับ แกนด้านในนะครับ เหมือนเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลยนะครับผม ก็คือเป็น9ฟันนะครับ ตัวนี้เป็น9ฟัน เป็นเหล็กเกรดเดียวกันกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับ เพื่อนคิดดูว่ามันลากได้แล้วก็นิ่มด้วยนะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless แท้นะครับ มีพัดลมระบายอากาศในตัวนะครับผม แล้วก็การทำงานของ driver นะครับ มันจะค่อยๆดึงกระแสไฟนะครับ ไม่ได้ดึงแบบทีเดียวแบบ กระตุกซ้ายกระตุกขวานะครับ มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบ ค่อยๆขึ้นประมาณ4วิเราถึงเริ่มตัดได้นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นสวิตช์ safety นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราปล่อยมือมันก็จะดับไปเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับเครื่องที่ล็อกนะครับ ตัวนี้จะปลอดภัยมากนะครับ ฟังเสียงนะครับ ก็คือมอเตอร์มันจะค่อยๆเร่ง step แล้วก็ยาวเลยนะครับ นี่นะครับ step นี้นะครับก็คือเราสามารถตัดแบบ ง่ายๆเลยครับมันไม่ค่อยหยุดการทำงาน เพราะว่ามันดึงกระแสของแบตเตอรี่เราแบบ โอ้แบบ เต็มที่ของแบตเตอรี่ ก็คือแบบถ้าเป็นแบตเตอรี่บล็อก ที่99โวลต์ 1,000 โวลต์อะไรโวลต์พวกเนี้ย ตัวนี้ใช้ไม่ได้กับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะเพราะว่ามันดึงแรงไอ้พวกนั้นเป็นเกรดต่ำๆนะครับเกรดกลางๆเกรดต่ำๆแต่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่คุณภาพสูงนะครับ เอาไปใช้กับอย่างอื่นได้ แต่อย่างอื่นมาใช้ถามว่าได้ไหมได้ติดแต่ว่าแบตจะเสียไวนะครับ แบตอย่างอื่นนะครับจะเสียไวเพราะตัวเนี้ย เวลาที่เราไปโหลดหนักๆอย่างตัดต้นกระถินเยอะๆอย่างเงี้ย แบตเขาจะร้อนนะครับ แต่ driver กับมอเตอร์จะอุ่นนะครับ ก็คือจับมันไม่ถึงกับร้อน แต่แบตจะร้อนแล้วก็ตัดการทำงาน แบตตัวนี้ก็คือ มีสวิตช์นะครับอุณหภูมิแบบ สวิตช์อุณหภูมินะครับถ้าร้อนมันก็จะตัดแต่ไม่เสียนะครับ ก็คือรอสัก 10-20 นาทีแล้วค่อยมาตัดใหม่นะครับถ้าเกิดใครทำงานหนักๆนะครับก็คือไปตัดแบบ กระถินต้นกระถินต้นอะไรหญ้าแบบโคตรพ่อโคตรแม่รกเงี้ยมันจะร้อนนิดนึงก็ มันร้อนแล้วมันตัดเองก็คือมันจะดับของมันเองแล้วก็ค่อยถอดแบตออกมามาวางไว้สัก 10-20 นาทีก็ไปตัดใหม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 6 แอมป์นะครับแต่ที่มันเขียนว่า 4,500 มิลลิแอมป์นี่ก็คือแบบ มันเป็นสติกเกอร์ของตัวน้องแต่ตัวเนี้ยแบตข้างในเป็น15 เซลล์ 6 แอมป์เต็มนะครับตัวนี้ 6 แอมป์นะครับเป็นแบตคุณภาพสูงนะครับใช้กับอย่างอื่นได้แต่ว่าอย่างอื่นมาใช้กับมัน ก็คือแบบต้องเป็นแบตเตอรี่คุณภาพสูงเหมือนกันนะครับถึงจะใช้ได้เหมาะสมนะครับ ถึงจะไม่เสียหายแบต เครื่องตัดหญ้าไม่เสียหรอกแต่แบตก้อนอื่นจะไหม้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่ง่ายๆครับ เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นแบรนด์นะครับถ้าเกิดเข้าไปในแอปต่างๆนะครับ พวกแบรนด์พวกยี่ห้อสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีแบบเนี้ย ราคาจะอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับถึงจะได้อุปกรณ์ครบเซตนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ถึงนะครับตัวนี้ ก็คือเวลาใส่นะครับก็คือ นี่นะครับมันจะมีรูอยู่ด้านบนนะครับก็สวมลงมาให้รูมันอยู่ตรงกลางของไอ้ตัวนี้นะครับ สวมลงมาแล้วบิดซ้ายบิดขวาดูนะครับ จนมันเข้าล็อกนะครับ เข้าล็อกแล้วมันก็จะดึงไม่ออกแบบนี้นะครับผม พอมันเข้าล็อกเสร็จแล้วนะครับเราดึงไม่ออกแล้วแล้วก็กดตัวนี้ลงมานิดนึงนะครับเพื่อบังไม่ให้ต้นหญ้าหรือว่าต้นไม้มาทับแขนตรงนี้หลุดนะครับแล้วก็ล็อกชั้นที่2นะครับ ตัวนี้เป็นล็อก2ชั้นครับล็อกให้แน่นๆเลยนะครับผม นี่ขายครับถ้าเกิดว่าเราบิดแรงเกินไปมันหักมันแตกก็แค่ เราจะใช้ ประแจก็ได้หรือว่าซื้อใหม่ก็ได้ตัวนี้ล็อกแค่100 เดียวนะครับ ส่วนใบนะครับผมแนะนำเป็นใบแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเป็นใบเอ็นใบอะไรก็สบายนะครับพวก 20-30 บาทจานเอ็นตัดหญ้าอย่างเงี้ยใส่ได้ครับแรงๆเลยนะครับ ดูสเต็ปการตัดนะครับก็คืออย่าเพิ่งให้โดนหญ้านะครับ อันดับแรกเราก็หมุน กดก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่า โคตรแรงนะครับก็คือแรงเท่าพวกแบรนด์ดังๆเลยนะครับก็คือตายหมดราคานี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์นะครับ จะเป็นของจีนนะครับพี่จีนเขาขอจัดหนักจริงๆตัวนี้ แกนทุกอย่างนะครับ ใช้ร่วมกันกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันได้เลย แต่ผมไม่แนะนำไอ้พวกที่ว่าไปพรวนดินหรือว่าไปอะไรดินเกี่ยวกับดินเนี่ย ไม่แนะนำครับ เพราะว่ามันจะกินโหลดเราเกินไปนะครับ อาจจะทำให้แบตเตอรี่เสียไวนะครับพวกนั้น แต่พวกแกนเพลาพวกอะไรไม่มีปัญหาเพราะลูกปืน1 2 3 4ตัว ลูกปืน4ตัว แล้วก็จะมีบล็อกอีก บูทกั้นอยู่แกนอีกประมาณ4ตัวนะครับบูทก็จะเรียงกันเลยนะครับ เราถอดแกนออกมาก็จะเห็นรอยบูทนิดหน่อยนะครับ ตามแกนเพลาด้านในนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ แล้วก็โคตรแรงนะครับ แรงแรงกว่าตัวเดิมที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาประมาณ1กิโลน้ำหนักรวม4กิโลแต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบ ไม่ได้หนักมากนะครับตัวนี้ ก็คือ ตัดแบบ ผมไม่ใช้ที่รัดเอวมันจะมีที่คล้องไหล่ด้านเดียวนะครับ แถมมาให้ด้วย แต่ว่าผมไม่ถนัด ผมก็จับเพียวๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องชาร์จแถม แล้วก็มีบล็อกถอดใบแถม แล้วก็มีประแจ L นะครับ ที่ขันจุดต่างๆแถมนะครับผม การบำรุงดูแลรักษาก็โอ้ง่ายง่ายง่ายกว่าตัวเดิมเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเครื่องน้ำมันนะครับ ก็คือคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ คือใช้ประแจ L คลายตรงนี้ออก แล้วก็บีบ จระบีใส่มือแล้วก็ บีบเข้าไปข้างในนะครับ ก็คือ ปีสองปีนั่นแหละค่อยทำมันไม่ค่อยเสียหรอกนะครับจระบีตรงนี้เป็นจระบีทนความร้อนสูงนะครับ ที่เขาใส่มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้าย brushless หัว brushless แล้วก็ตรงนั้นนะครับ ก็คือตรงปลายใบนะครับ ใช้ร่วมกันกับ เครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลยนะครับ เป็นหัวเกียร์เดียวกันเลย ขนาด26 มิล 9 ฟันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนหรือว่าอยากเปลี่ยนองศาอะไรไปหาดูในแอปนะครับ เป็น26 มิล 9 ฟันพิมพ์แบบนี้นะครับ ก็จะเจอเลยครับหัวเกียร์ใส่ได้ครับ ใส่ได้ใส่ได้ทุกตัว ผม test มาหมดแล้ว รวมถึงก้านด้วย ก้านอยากเปลี่ยนก็ถอดตรงนี้ อยากใส่ก้านยาวแบบไม่อยากมีข้อต่อก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ อยากยาวขึ้นอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเป็นจับเหมือน feel เครื่องตัดหญ้าน้ำมันอ่ะ ก็เดี๋ยวผมสอนคลิปหน้า แต่ตัวนี้มันจะดีกว่าน้ำมันตรงที่ว่ามันไม่สั่น มันนิ่มไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาดึงสตาร์ทแบบเสียเวลานะครับผม ราคานี้ผมบอกว่า ตายตายทุกยี่ห้อเลยครับ ตัวนี้ ก็คือ เดี๋ยวผมให้ไปดูคลิปที่ผมตัดต้นกระถิน แล้วก็ ผมรื้อนะครับรื้อดู brushless นะครับ แล้วก็ดูการทำงานของสวิตช์ limit นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู คลิปเลยนะครับ ว่ามันแรงมาก แค่หญ้าอย่าไปพูดถึงเอาต้นไม้เลย นะครับผมหญ้าสบาย หญ้าคงหญ้าขาหนาๆเท่าองค์เท่าเอวนี่ขาดหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูคลิปผมตัดต้นกฐินกันเลยครับผม นี่นะครับ เท่าก้านเครื่องตัดหญ้านี่ตัดสบายเลยนะครับ ตัวนี้แรงมาก ระบบ safety นะครับปลอดภัย กดเลยไม่ติดนะครับ ต้องกดตัวนี้ลงก่อนนะครับแล้วค่อยกดตัวนี้ได้เหมือนเลื่อยครับ ถ้าเกิดว่าเราเผลอปล่อยมือ มันก็จะ ดับไม่ทำงานนะครับ ต้นกฐินสบายเลยนะครับ เท่าก้าน ใหญ่กว่าก้านนิดนึงก็ตัดได้นะครับ นี่นะครับเป็นมอเตอร์ brushless แท้นะครับ เป็นทองแดงแท้นะครับ ตัวนี้เป็นทองแดงบริสุทธิ์นะครับ เล็กกว่าแต่การกินไฟเยอะกว่ากำลังจ่ายไฟมากนะครับ ตัวนี้ ส่วนสวิตช์นะครับก็จะเป็นตัวนี้ค้ำไปที่ limit switch นะครับ เป็นหาซื้อได้ทั่วไปครับ ถ้าเกิดว่าสวิตช์เสียนะครับ ตัวนี้หาง่ายมากหาได้ทุกที่นะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ตรงนี้จะเป็นน็อตล็อกแกนตรงนี้นะครับ ใช้น็อตล็อกแกน2ตัว ตัวนี้ก็คือบีบโลหะตัวนี้นะครับ เพื่อล็อกแกนตัวนี้ระดับหนึ่งแล้วก็ระดับ2ก็คือล็อกให้มันอยู่กับที่เราสามารถปรับ องศาได้ด้วยการคลาย2ตัวนี้นะครับ ก็คือคลายตัวนี้ก่อน แล้วก็มาคลายตัวนี้ ส่วนตอนล็อกก็จะมาล็อกตัวนี้ก่อน แล้วก็จะมาล็อกตัวนี้ทีหลังนะครับผม อันนี้ก็คือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องนะครับ กรณีที่แขนโยกก็สามารถล็อกตัวนี้ได้ อุปกรณ์ก็มีแถมไปแล้วนะครับ เป็นหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูอัดจระบีซึ่งไม่ค่อยได้อัดหรอกเพราะว่าจระบีตัวนี้เป็นจระบีทนความร้อนอยู่ได้นานนะครับหลายปี ตัวนี้หลายปีมากๆ2ปีก็ยังใช้ได้นะครับตัวนี้ ส่วน driver ใหญ่ที่สุดแล้วครับในตลาดก็คือจะไม่มีตัวไหนใหญ่เท่าตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือเป็น16 มอสนะครับ ตัวนี้ก็คืออย่าพูดถึงเรื่องความเสียเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เสียนะครับ จ่ายโหลดก็คือนิ่มๆไปเลยนะครับ จ่ายไฟแบบ จะไม่แบบหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ จะหมุน ทวนเข็มนาฬิกาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็โหลดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ เป็น driver ใหญ่ใหญ่มากครับ จ่ายกระแสได้สูง ดึงแบตเตอรี่ได้เต็มที่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นด้านในนะครับผม brushless แท้นะครับ ไม่ค่อยร้อนนะเพราะมีพัดลมระบายอากาศนะครับ ตัวนี้ body แข็งนะครับ ส่วน body ตัวนี้ก็ประมาณ 3 มิลนะครับ ก็ใช้เวอร์เนียวัดได้แค่ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เท่ากันนะครับ ก็คือ 3 มิลนะครับ หนาวัสดุ BMS นะครับ ก็คือ มันจะเป็นแบบ body คล้ายๆกับพวกยี่ห้อนะครับผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่า แต่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้โอ้หนามาก 3 มิลทนนะครับ ไม่ต้องห่วงใช้ได้หลายปีตากแดดตากฝนได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ตากฝนไม่ได้นะครับ ตรงนี้ตากฝนไม่ได้ ตรงนี้โดนได้ ตรงนี้มอเตอร์ก็จะมีปัญหาพวกข้อต่อการเชื่อมนะครับ เพราะงั้นแล้วถ้าฝนตกก็ไม่ควรที่จะตัดนะครับผม เพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่เราก็ไม่ได้กันฝนนะครับ ก็คือใช้งานเวลาที่แบบ เช้าๆหรือเย็นๆอย่างเงี้ยที่ไม่มีฝนก็ตัดสบายนะครับผม อากาศชื้นๆอะไรก็ตัดได้นะครับ ตัวนี้แกนตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ แกนตัวนี้1.4 มิลนะครับ แข็งกว่าเครื่องตัดน้ำมันบางตัวนะครับ บางตัวไม่ถึงนะครับ บางตัว1.2.3 มิลประมาณนี้ แต่ตัวนี้ 1.4 มิลนะครับ แข็งแรงกว่าแน่นอนครับผม ตัวนี้นะครับ